มะม่วงย่างเนยนะคะ เบิร์นไฟ นี่มาดูมะม่วงย่างกันนะคะ นี่แข็งแข็งแก๊กแก๊กแก๊ก อันนี้มีอะไรบ้าง มีมะม่วงโยเกิร์ตกับมะม่วงครีมชีส แล้วนี่เป็นชาไทยนะคะทุกคน ดอกไม้ก็กินได้นะ อันนี้จะเป็นวิปครีม อืม แล้วเราจะมาลองอันนี้กัน นะฮะ ว่ารสชาติมันประมาณไหน แบบตัดมาได้สวยมากเลยอะ อ้ำ หอมอะ อืม รสชาติคล้ายๆมะม่วงกวน เพราะว่ามะม่วงเปรี้ยวนิดๆกินคู่กับนี้ย่าง หอม อืม อืม ขอบคุณด้วย